สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DOBBY Center กันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็ จะเห็นว่าเป็นการอินทิเกรตเหมือนเดิมนะครับ มาถึง EP ที่ 12 แล้ว นะครับสำหรับการอินทิเกรตในวันนี้ใช้วิธีการแทนค่านะครับ เป็นการอินทิเกรตตัว x ที่คูณอยู่กับ square root x บวก1นะครับ ทีนี้หน้าตาเนี่ย อย่างที่ผมเคยทำมาเนี่ย ผมจะชอบพูดว่าเลือกตัว u ให้เป็นตัวที่แบบ diff ออกมาแล้วมันตัดกับตัวข้างบนได้ ถูกไหมครับ แต่พอเราดูโจทย์ข้อนี้เนี่ย เขาจะเลือก u เป็นอะไร เลือก u เป็น x กำลังสองหรือเปล่า มันถึงจะได้ไป diff กับตัว มันถึงจะได้ไปตัดกับตัวข้างบนได้ ก็คือตัว x 1 ตัวข้างบน คำตอบก็คืออาจจะยังไม่ใช่ เพราะว่าถ้าเราเลือกอย่างนั้นเนี่ย มันจะกลายเป็นว่ามันยากกว่าเดิม <laughs> ทำไปทำมายากกว่าเดิม นะครับ ทีนี้ เอ๊ะ จะทำยังไงดีล่ะ เลือกตัว u เป็นตัวไหนดี พวกเนี้ยครับ มันจะเป็นพวกรากที่2 เวลาจัดการมัน เราอาจจะต้อง มองมันให้เป็นเลขยกกำลังเศษ1ส่วน2ดูก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูดีๆเนี่ย มันจะกลายเป็น x คูณอยู่กับ x บวก1ที่ยกกำลังเศษ1ส่วน2นะครับ ซึ่ง ถ้ามันเกิดว่ามันเป็น x บวก1ยกกำลังเศษ1ส่วน2เนี่ย มันก็ยังดูงงๆอยู่เนาะ ยังดูเข้าใจยากอยู่ แต่ถ้าเราเปลี่ยน x บวก1ให้ไปกลายเป็นตัว u ซะ มันก็จะกลายเป็น x คูณอยู่กับ u ยกกำลังเศษ1ส่วน2อะไรอย่างเงี้ย ฟอร์มมันจะดูง่ายง่ายขึ้น นะครับ ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นผมเดาว่าเราจะต้องใช้ u เป็น x บวก1นะครับ ประมาณนั้นเนาะ ประมาณนั้น หรือไม่ก็อาจจะเป็นตัวอื่นได้นะ แล้วแต่วิธีการของแต่ละคน แต่ส่วนตัวมองว่าถ้ามองเป็น x บวก1น่าจะง่ายที่สุดนะครับ เอาล่ะ ไปทำกันเลย ที่ทำนะครับ เมื่อกี้เราให้ u เท่ากับอะไรนะ x บวก1นะครับ ให้ u เท่ากับ x บวก1ดังนั้นเราจะต้อง diff มันเนาะ du ก็คือ diff x นะครับ diff x ตัวนี้ diff x ตัวนี้ได้ 1 นะครับ แล้วก็ diff ค่าคงที่ตัวนี้ diff ออกมาได้ 0 เสร็จแล้วอย่าลืมเทียบด้วยตัว x นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองดูดีๆ มันคืออะไรล่ะ1บวก0ได้1นะครับ ก็เป็น1 dx นั่นแหละ หรือว่าเราเขียนเป็น dx เฉยๆก็ได้ นะครับ อย่างนั้น in case ตัวนี้จะเห็นว่าตัว du เนี่ยกับตัว dx เป็นตัวเดียวกันนะ du เท่ากับ dx ต่อมา เราจะไปยังไงต่อดี diff u ได้แล้ว แต่อย่าลืมนะครับว่าเราจะต้องเปลี่ยน x ทุกตัวให้มันไปกลายเป็นตัว u ดังนั้นจากสมการตัวนี้ u เท่ากับ x บวก 1 จัดรูปใหม่นะครับ เราจะกลายเป็นว่า x ของเราเนี่ยเท่ากับ u ลบ 1 บางคนใช้คำว่าย้ายข้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ จริงๆใช้คำว่าย้ายข้างก็ดีนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีความหมายทางคณิตศาสตร์เนาะ ย้ายข้าง แต่ว่าสิ่งที่เราทำคือการบวกด้วยเลขเดียวกัน ลบด้วยเลขเดียวกันทั้งสองข้าง หรือว่าคูณด้วยเลขเดียวกันหารด้วยเลขเดียวกันทั้งสองข้าง อะไรประมาณนี้นะ ทีนี้ เรามี x เท่ากับ u ลบ 1 แล้ว ทำยังไงดีล่ะ ดังนั้น การอินทิเกรตตัว x square root x บวก 1 dx นะครับ ก็จะต้องเท่ากับการอินทิเกรตตัว x แต่ x เราเปลี่ยนให้ไปกลายเป็น u ลบ 1 ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ x ตัวนี้ต้องเปลี่ยนให้ไปกลายเป็น u ลบ 1 นะครับ สีม่วงๆตัวนี้เนาะ ต่อไปมีก้อนข้างในสีเหลืองๆ u ของเราคือ x บวก 1 นะครับ เมื่อกี้เราเปลี่ยน u เป็น x ลบ 1 เนาะ ทีนี้ u ของเราก็คือ x บวก 1 ดังนั้น square root u ก็เลยเป็น square root x บวก 1 นะครับ ก็จะเป็นตัวเดียวกัน dx อย่างนี้นะเพราะฉะนั้นตัวสีเหลืองตัวนี้เป็นตัวเดียวกันนะ ต่อมานะครับก็จะเห็นว่าไอตัว u ยกกำลังเศษ1ส่วน2เนี่ยมันก็คือ square root u เนาะเพราะฉะนั้นไอตัวสีเหลืองเนี่ยเปลี่ยนรูปได้นะครับ ให้ไปกลายเป็น u ยกกำลังเศษ1ส่วน2ได้ dx ทีนี้ก็กระจายฟอร์มพวกนี้เข้าไป กระจายเข้าไปนะครับ เป็นการอินทิเกรตตัว u ที่คูณอยู่กับ u ยกกำลังเศษ1ส่วน2นะครับ ลบกับ 1 ที่คูณกับ u ยกกำลังเศษ1ส่วน2 d จริงๆมันต้องเป็น du เนาะผมติดเขียน dx ทุกทีเลยอะประมาณนี้นะครับ แต่ว่า 1 คูณตัวไหนก็ได้ตัวนั้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลบเลข1ออกนะ ทีนี้ u คูณกับ u กำลังเศษ1ส่วน2นะครับ u กำลัง u คูณกับ u ยกกำลังเศษ1ส่วน2เนี่ย u ตัวแรกเนี่ยครับ มันคือ u กำลัง1คูณอยู่กับ u ตัวที่2ที่ยกกำลังเศษ1ส่วน2เนี่ย ก็คือเลขฐานเหมือนกันนะครับ เพราะเป็นตัว u เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราคูณกันเราต้องเอาเลขชี้กำลังเนี่ยมาบวกกัน มันก็จะกลายเป็น u ยกกำลัง1บวกด้วยเศษ1ส่วน2คิดออกมานะครับ ก็จะกลายเป็น u เท่ากับเลข1ข้างบนกลายเป็น2ส่วน2บวกด้วยเศษ1ส่วน2อันนี้คือทำส่วนให้เท่ากันเนาะ เสร็จแล้วก็เอาตัวเศษบวกกันนะครับ จะกลายเป็น u ยกกำลังเศษ3ส่วน2อันนี้ก็คือเปลี่ยนฟอร์มตัวนั้นไปนะครับ ดังนั้นเวลา เราเอามาแทนเนี่ย แทนด้วย u ยกกำลังเศษ3ส่วน2ได้นะครับ ตัว u ยกกำลังเศษ1ส่วน2เนี่ย แทนด้วย u ยกกำลังเศษ3ส่วน2ได้ ก็จะกลายเป็น u ยกกำลังเศษ3ส่วน2ตรงนี้ ต่อมาเนี่ยไอ้ตัวอินทิเกรตเนี่ยครับ มันสามารถแจกให้ ในผลบวกผลลบได้ ถูกไหม มันสามารถโยนเข้าไปได้ โยนเข้าไป โยนเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถคิดเป็นอินทิเกรต u เศษ3ส่วน2 du ลบกับอินทิเกรต u เศษ1ส่วน2 du ได้ ทีนี้การอินทิเกรตเนี่ยไม่ยากแล้ว เพราะว่ามันอยู่ในรูป u ยกกำลัง n เวลาเราอินทิเกรต u ยกกำลัง n du เนี่ยครับ มันจะออกมาเป็น u ยกกำลัง n บวก1ส่วนด้วย n บวก1แล้วก็บวก c อันนี้เป็นสูตรนะครับ เป็นสูตรนิ่งๆเลย เพราะฉะนั้นเราอินทิเกรตตัวนี้ได้แล้ว อินทิเกรต u ยกกำลังเศษ3ส่วน2มันก็จะกลายเป็น u ยกกำลังเศษ3ส่วน2ที่บวก1ถูกไหมครับ หารด้วยเศษ3ส่วน2ที่บวก1บางคนคิดในใจได้คิดในใจไปเลยก็ได้นะครับ ลบด้วย อินทิเกรต u ยกกำลังเศษ1ส่วน2นะครับ ก็จะกลายเป็น u ยกกำลังเศษ1ส่วน2ที่บวก1หารด้วยเศษ1ส่วน2ที่บวก1 du เพราะฉะนั้นทดตรงนี้เนาะเศษ3ส่วน2บวก1นะครับ3ส่วน2บวก1 1คือ2ส่วน2เพราะฉะนั้นตัวนี้จะกลายเป็น5ส่วน2นะก็จะกลายเป็น u ยกกำลังเศษ เมื่อกี้ ติด du ไปทำไมเนี่ย ต้องบวก c แล้วเนาะเพราะว่าเราคิด ตัวอินทิเกรตไปเสร็จแล้ว นะครับเอา5ส่วน2มาแทน3ลบ3ส่วนด้วย2บวก1ก็จะกลายเป็น u ยกกำลังเศษ5ส่วน2หารด้วยเศษ5ส่วน2 ลบด้วย u ยกกำลังเศษ1ส่วน2บวก1ก็คือ1ครึ่ง นะครับ1ครึ่งก็คือ3ส่วน2แต่ถ้าคิดไม่ได้มาลองดูตรงนี้ เศษ1ส่วน2บวก1นะครับก็คือเศษ1ส่วน2บวกด้วยเศษ2ส่วน2เนาะก็คือ1ก็คือเศษ2ส่วน2นะครับตัวเดียวกัน ทีนี้ตัวข้างล่างเท่ากันแล้วนะครับข้างบนบวกกันได้ก็จะกลายเป็นเศษ3ส่วน2ก็จะกลายเป็น u ยกกำลังเศษ3ส่วน2ข้างบนนะครับแล้วก็หารด้วยเศษ3ส่วน2บวก4จะเห็นว่าตัว เศษส่วนพวกนี้มันเป็นเศษส่วนซ้อนกันเราก็สามารถที่จะ กลับเศษเป็นส่วนนะครับแล้วเอาไปคูณได้นะ2ข้างนี้นะ2ตัวนี้เนาะ และตัวนี้จะกลายเป็น2ส่วน5 u ยกกำลังเศษ5ส่วน2ลบกับ2ส่วน3 u ยกกำลังเศษ3ส่วน2แล้วก็บวกด้วยค่าคงที่4เกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เหลืออีก step หนึ่งก็คือเปลี่ยนตัว u กลับไปให้เป็นฟอร์มของตัว x เหมือนเดิม นะ งั้นเดี๋ยวผมขอเขียน ต่อตรงนี้นะ ต่อตรงนี้นะครับ ก็จะต้องเท่ากับ เปลี่ยน u ให้เป็นตัวอะไรครับ u ของเราตอนแรกเราเซตให้เป็น x บวก1มันก็ต้องกลับไปเป็น x บวก1ตัวเดิมเนาะ เพราะฉะนั้นทุกตัวที่เป็น u เปลี่ยนให้มันกลายเป็น x บวก1นะครับ ก็จะกลายเป็น2ส่วน5 u ก็คือ x บวก1ยกกำลัง5ส่วน2นะครับบวกด้วยเป็นตัวลบเนาะ ลบด้วย2ส่วน3 u ก็คือ x บวก1นะครับยกกำลังซ้อนด้วย3ส่วน2นะครับยกกำลังด้วย3ส่วน2เสร็จแล้วก็บวกด้วยค่าคงที่ c เข้าไปนะครับเมื่อตัว c ตัวนี้อยู่ใน r นั่นเองหรือว่าเป็น constant ตัวหนึ่ง นะ นะครับโจทย์ข้อนี้เหมือนจะยากแต่จริงๆง่ายถ้าเกิดว่าทุกคนมองภาพข้ามๆได้ก็จะไม่ต้องเขียนเยอะแบบที่ผมเขียนนะครับอันนี้คือพยายามให้ทุกคนที่อาจจะไม่ได้มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์เยอะ อาจจะมีพื้นฐานนิดนึงอาจจะมาจากสายอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับสามารถที่จะเข้าใจได้ก็เลยจะพยายามเขียนให้ละเอียดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับ เช่นเคยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนหรือว่าคิดแล้วเอ๊ะไม่ได้คำตอบเหมือนกับของผมก็สามารถที่จะ คอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้ว่าพี่คะหนูเขียนได้อีกฟอร์มหนึ่ง หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับก็สามารถ discuss กันได้นะครับข้างล่าง ถ้าเกิดว่า ไม่มีใครสงสัยอะไรแล้ววันนี้ขอ จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ